สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรชาวลัคนากันแล้วก็ราศีกันทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมดำรงค์ โหราที่ช่องเปิดฟ้าส่องดาว และคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะมาว่ากันถึงคำพยากรณ์รายปีของชาวกันนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือก็ตรงกับปีมะโรงนั่นเอง นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ที่อยู่ร่วมเป็นกำลังใจเป็นครอบครัวกันมายาวนานนะครับ อีกทั้งผู้ที่ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนกันใหม่ๆนะครับ ก็ผมก็ใคร่ควรชักชวนเข้ามาติดตามกันเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับฟัง การอ่านดวงพยากรณ์ดาววิเคราะห์ นะครับ อนาคตที่มันจะเป็นไปให้ได้ฟังกัน แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต หรือใช้ประกอบกับการตัดสินใจ เรื่องที่มันสำคัญสำคัญที่ตัวเองนั้นเลือกไม่ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งอย่าง ที่จะเป็น ตัวเลือกในการตัดสินใจ ซึ่งผมก็เชื่อว่า จะต้องเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับ เอาละเดี๋ยวเรามาว่ากันถึง ชะตาของชาวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับ คือชาวกันเนี่ยตั้งแต่ปี หกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วเนาะ หลายคนเกือบจะเอาตัวไม่รอดเอาตัวผ่านมาไม่ได้เนาะ เพราะว่าอะไร นั่นก็เพราะว่าดาวใหญ่ทั้งสามดวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสพระราหูแล้วก็พระเสาร์ ไปอยู่ในมุมทุสถานภพหรือว่ามุมเสียต่อดวงชะตากันหมดเลย นะ เป็นยังไงล่ะ จุกจิกไปหมดเลยทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวสุขภาพนะ ไม่กายก็ใจละ บาปพระเคราะห์ทำมุมเล็งปลายหอก แทงเข้ามายังจุดเกิดเนี่ย เครียด ทุกข์ใจ เก็บกด โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวนะ ที่คอยนำปัญหาเข้ามาให้ เข้ามาให้ได้ปวดหัว เข้ามาให้ได้คิดยาก แต่ว่าในปี หกสิบเจ็ด เนี่ย สุภเคราะห์ใหญ่อย่างองค์เทพพฤหัส เนี่ย ท่านจะเดินหน้าย้ายมุมเปลี่ยนองศาออกจากความเป็นมรณะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนสุภะแทน ถึงแม้ว่าดาวใหญ่อย่างบาปพระเคราะห์ พระราหูแล้วก็พระเสาร์นั้น อาจจะยังทำมุมเหนื่อยหนักนะ มุมเสียหายให้แก่ดวงชะตาอยู่ ถึงกระนั้นนะ ตามตำราครูอาจารย์ท่านก็เคยบอกเคยกล่าวเอาไว้ว่า ถึงแม้ในดวงชะตาใดก็ตาม ดาวดวงอื่นๆจะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตามากเพียงใดก็ตาม แต่หากแค่มีดาวพฤหัสดวงเดียวที่ให้คุณต่อดวงชะตา ครูท่านก็ว่า ยังสามารถนำพาตัวเองผ่านพ้นเคราะห์เข็ญนั้นมาได้อย่างสบายๆนะครับ ดังนั้นชาวกันในปี หกสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะมีดาวพฤหัสนี่แหละคอยเข้ามาให้โชค คอยเข้ามาคุ้มครองโทษคุ้มครองภัยให้แก่ดวงชะตา ดาวพฤหัสนั้นมาอยู่ในเรือนที่เก้าก็ได้เป็นธรรมเกณฑ์นั่นแหละครับในดวงชะตา อีกทั้งดาวพฤหัสยังเข้ามาตรีโกณร่วมธาตุดินถึงลัคนาจุดเกิดด้วยนะ มันเปรียบดังสายฝนแรกของเดือนหกนั่นแหละครับ สรรพชีวิตจะฟื้นตื่นมีชีวาขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากตรากตรำทนลำบากพ้นเคราะห์พ้นเข็ญกันมายาวนานนะ ความหวังแล้วก็โอกาสเนี่ยจะหวนกลับมากันอีกครั้งนะครับ มันก็จะ เหมือนกำลังจะเดินออกจากที่มืดไปสู่หนทางแห่งแสงสว่าง ก็จะมีเส้นทางออกไปสู่การแก้ไขปัญหา โชคชีวิตในดวงชะตาครูท่านก็บอกได้ว่าจะได้ฐานาทั้งสุขลาภมาก็ไหลเนืองนอง มันก็เปรียบดังฟ้าหลังฝนนั่นแหละครับ ชีวิตก็จะได้รับโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ดีนะ ช่วงที่อาจจะต้องยังอันตรายหรือต้องระมัดระวังมีสติอยู่ให้มากอยู่ก็คือช่วงประมาณตั้งแต่ ตุลาหกสิบหกที่ผ่านมานะ ยาวมาจนถึงสักเมษาหกสิบเจ็ดที่กำลังจะเข้าไปถึงเนี่ยแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้นะดาวพฤหัสเนี่ยท่านยังไม่ได้ย้ายเข้าไปให้คุณแก่ดวงชะตา แถมพระราหูบาปพระเคราะห์นั้นหนาก็ยังเข้ามาเป็นเงาเล็งร้ายให้แก่ดวงชะตาในมุมที่ชีวิตเกิดพินทุบาท ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่จากนี้ยาวไปจนถึงเมษาหกสิบเจ็ด ระมัดระวังเรื่องปัญหาขัดแย้งเนาะ ปัญหาในที่ทำงาน อาจจะหมุนเงินไม่ทันคดีความสุขภาพหรือผลประโยชน์ต่างๆนานา อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าที่ควร ตลอดรวมไปจนถึงปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ความรักความใคร่ก็ด้วยนะครับ ก็เป็นว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยอย่าได้ประมาทก็แล้วกันเนาะชาวกันเนาะ แต่พอเลยเข้าสัก พฤษภามิถุนาเป็นต้นไปเนาะยาวไปแล้วดาวพฤหัสท่านก็ย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะก็ไปเป็นได้ธรรมเกณฑ์อย่างที่ได้บอกในดวงชะตา แถมก็ส่งกำลังตรีโกณถึงลัคนาด้วยเป็นการตรีโกณร่วมธาตุดินนะปัญหาที่เคยมีมาเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายลงจะเริ่มเบาลงจะเริ่มมีทางออก หลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มดีขึ้นปรับตัวเข้าที่เข้าทางคลิกขึ้นนั่นแหละครับ เกิดความเป็นธรรมในชีวิตในดวงชะตามากกว่าที่เคยเป็นมา ทั้งในเรื่องงานเงินนะถึงแม้จะบอกไม่ได้ว่ามันจะดีขึ้นอย่างถึงที่สุด เพราะว่ามันมี บาปเคราะห์อย่างพระราหูเนี่ยคอยเล็งให้โทษเป็นพินทุบาทอยู่ แต่ด้วยดาวพฤหัสที่คอยเข้ามาคุ้มครองก็รับรองได้ว่านะจะดีกว่าปีที่ผ่านๆมาหรือว่าปีหกสิบหกที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับ คือพระราหูเล็งลัคนาเนี่ยข้อดีมันก็มีเหมือนกันนั่นแหละก็คือใครที่มีแผนหรือว่าวางแผนจะเดินทางไกลหรือแม้แต่จะติดต่อทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศอะไรก็ตามแต่มันก็มีโอกาสจะสำเร็จจะสมหวังได้มากเป็นที่สุด เพราะการที่มีดาวพระราหูเข้ามาเล็งในดวงชะตาหรือว่าทับดวงชะตาก็ตามแต่มันมักจะมีเหตุให้อยู่ไม่ค่อยติดที่กันหรอกครับ ก็มักจะมีเหตุให้ต้องได้เดินทาง หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาขึ้นมา ไอ้สิ่งเก่าๆที่เคยมีเคยเป็นเคยเห็นก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะ จะต่างไปแปลกหูแปลกตาออกไปอะไรที่เคยเห็นก็จะไม่ได้เห็น อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นมันจะสลับปรับเปลี่ยนไปอย่างนั้น ส่วนอำนาจของดาวพฤหัสที่เข้ามาตรีโกณถึงลัคนาแล้วก็เป็นจุลจักรอยู่ในเรือนสุภะนั้นนะครับ ความสำเร็จมักจะอยู่ทางไกลหรือว่าต่างถิ่นกันนะครับ ฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวกันก็อย่าได้กลัวนะถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะมีเข้ามาในดวงชะตาก็แล้วกัน ตรงไหนมันไม่ดีมันอยู่แล้วมันอึดอัดมันไม่มีความสุขมันทุกข์จิตทุกข์ใจนะเกิดความเครียดให้รีบออกมาซะให้เปลี่ยนตัวเองซะนะครับแล้วจะดีขึ้น และส่วนมากนะครับคนที่อยู่ไกลตัวกับให้กำลังใจกับเห็นอกเห็นใจเรามากกว่าคนใกล้ตัวนะ ก็ลองเอาไปสังเกตดูกันได้นะครับถ้าคุณไม่เกิดการขยับขยายหรือว่าออกไปมีสังคมใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะการใช้ชีวิตร่วมกับคนในบ้านในครอบครัวเนี่ยจะมีความจุกจิกวุ่นวายค่อนข้างที่จะมากในปีนี้นะจะเกิดสารพันปัญหาถาโถมเข้ามาใส่และที่สำคัญส่วนมากมันก็เป็นเรื่องของคนอื่นด้วยเป็นปัญหาของคนอื่นด้วยที่เอาเข้ามาให้เราได้ปวดหัวเอามาปวดเศียรเวียนเกล้านะก็จะเจอประมาณแบบนี้แหละครับก็ต้องใช้ธรรมะข่มใจเอาไว้นะถ้าใครเจอในรูปแบบอย่างนี้ดาวพฤหัสเป็นธรรมเกณฑ์เนี่ยต้องพึ่งศีลพึ่งธรรมนะพึ่งคำสอนตามจารีตที่สืบทอดสารปฏิบัติกันมาให้ถูกนะความวุ่นวายถึงจะเบาลงได้ ก็ให้เน้นสงบเพื่อสยบทุกๆแรงกระตุ้นที่จะเข้ามา ก่อกวนและก็สร้างปัญหาให้ดวงชะตานั่นแหละครับ ก็ยังคงต้องอดทนอยู่นะแต่อย่างน้อยความเป็นธรรมในชีวิตก็ยังจะมีมากกว่าช่วงปี หกสิบหก ที่ผ่านมานะครับก็ขอให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองให้เยอะก็แล้วกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องการงานเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งเนาะสำหรับชาวกัน คือชาวกันเนี่ยมีดาวพุธเป็นทั้งดาววาสนาแล้วก็ดาวการงานก็เป็นดาวดวงเดียวกันดังนั้นดวงจึงสัมพันธ์อยู่แต่กับเรื่องของการของงานแล้วก็เป็นคนชอบคิดชอบ create ไอเดียแปลกแหวกใหม่หรือว่ามีการวางแผนโครงการงานได้ค่อนข้างที่จะดีพวกงานเอกสารงานเขียนงานค้างานขายงานพูดงานสอน ทำได้ค่อนข้างที่จะดีหมดเลยเพราะเป็นคนละเอียดละออในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่อนข้างที่จะใส่ใจแล้วก็เก็บได้ค่อนข้างที่จะดีก็เรียกได้ว่าหนักเอาเบาก็สู้นั่นแหละครับแต่ว่าจะเป็นในลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะในรูปแบบช้าๆแต่ว่าได้พร้าเล่มงามใส่ใจในรายละเอียดไม่ค่อยชอบใครมาเร่งมาเร้าหรือว่ามาตีกรอบให้ต้องทำแบบนั้นแบบนี้มีกรอบระยะเวลาหรือพวกงานระยะสั้นที่มันทำแล้วเร่งๆเนี่ย <laughs> อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีมากนักแต่ว่าโครงการระยะยาวที่วางแผนนานๆเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างที่ดีในปีนี้นะครับ เอาละอีกทั้งพระเสาร์ที่เข้ามาตรีโกณถึงเรือนการงานแล้วก็ทำมุมเล็งลงไปยังเรือนการเงินนั้น โอกาสในการทำเงินนะในการสร้างรายรับรายได้มันก็มีมากอยู่พอสมควร ถึงแม้อาจจะจุกจิกเหนื่อยกายเหนื่อยใจอยู่บ้างกับ สารพันปัญหาที่มันอาจจะมีเข้ามาหรือว่างานมันไม่ค่อยประติดประต่อมากนัก แต่ผมก็เชื่อว่าในปี หกสิบเจ็ด นี้พอดาวพฤหัสท่านย้ายเรือนแล้วนะครับ โดยเฉพาะเลยเข้าไปสักพฤษภามิถุนาไปแล้วเนี่ย การงานจะมีความก้าวหน้านะ จะมีความสำเร็จหรือว่ามีข่าวมีข่าวอะไรดีๆเข้ามามากกว่าปี หกสิบหก ที่ผ่านมาอยู่อย่าง มากอยู่พอสมควรนะครับ อะไรที่มันเคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะ หรือว่ามันติดติดขัดขัดไม่ค่อยคล่องตัวมาก่อนหน้านี้ เลยสักพฤษภามิถุนาไปแล้วนะ หลายสิ่งหลายอย่างจะคลิกขึ้น โอกาสจะมีมากขึ้น จะเจอช่องเจอทางนะ มีโอกาสได้ทำงานที่หลากหลาย โอกาสจะกว้างมากขึ้น เยอะขึ้น มีโอกาสได้ผ่อนคลายมากกว่าปี หกสิบหก ที่ผ่านมาเยอะอยู่พอสมควรนั่นแหละครับโดยเฉพาะงานทางไกลอย่างที่ได้บอกหรือว่าพวกงานออนไลน์ก็ได้ เหล่านี้โอกาสค่อนข้างที่จะมีเข้ามามากนะครับ รายได้และก็ค่าตอบแทนเองก็ค่อนข้างที่จะดี แถมมีคนคอยอุปถัมภ์อีกต่างหากนะครับ โอ้ยก็ต้องบอกว่าแตกต่างจากปี หกสิบหก ค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควร แค่ดาวพฤหัสดวงเดียว ท่านยกย้ายไปเป็นคุณเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริเนี่ย ท่านก็เดินเข้ามาเล็งในดวงชะตาอยู่ในเรือนของคู่ครองเอาละการงานมันอาจจะดีขึ้นมา มันอาจจะเริ่มขยับปรับตัวคลิกขึ้น แต่ว่าปัญหามันกลับจะมาอยู่ในเรื่องของคนในเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละแทน โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์เนาะ การคบเพื่อนหรือว่าการเข้าสังคมเองก็ต้องเลือกให้ดีๆกันนะ ชาวกันนะ เพราะว่าหากคุณเข้าไปอยู่ในสังคมแบบไหนแล้ว เขาก็จะพาคุณเป็นแบบนั้นแหละ ฉะนั้นตัวเองก็ต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะ ก็อย่าให้ใครเข้ามาชักจูงได้ง่ายนะครับ อย่าให้ใครมาหลอกระมัดระวังคำพูดแบบในลักษณะที่สวยหรูจากคนใกล้ตัวนี่แหละ โดยอาศัยความสนิทความไว้ใจที่รู้จักกันมานานแล้วเข้ามาทำให้คุณสูญเสียผลประโยชน์ไปนะครับ โดยเฉพาะเราญาติๆที่อาจจะมีประเด็นในเรื่องของบ้านนะ เขตแดนที่อะไรก็ตามแต่ระมัดระวังจะเสียรู้เขานะครับ เอาละมาดูเรื่องของการเงินการทองกันบ้างเนาะ คือการเงินเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการหมุนเงินใช้จ่ายเงินอยู่พอสมควรตั้งแต่ปี หกสิบหก มาเนาะ แต่พอข้ามเข้ามาปี หกสิบเจ็ด แล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสจะทำเงินได้มากกว่าที่เคยผ่านมาอยู่ มีโอกาสจะได้รับเงินแบบเป็นก้อน เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะ เยอะขึ้น แล้วก็จะมีช่องมีทางในการสร้างรายรับรายได้ที่ค่อนข้างจะกว้างขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับงานจากหลายๆช่องทาง หรือก็คือทำงาน หลายอย่างไปพร้อมกันนี่แหละครับรายรับจะเริ่มเห็นผลนะครับจะเริ่มมีเงินเข้ามาให้ได้เห็นตั้งแต่ช่วงต้นต้นปีไปเลยโดยเฉพาะเลยสักมีนาเมษาไปแล้วนะโชคลาภทางการเงินก็จะเริ่มเห็นเด่นชัดมากขึ้นจนมีโอกาสได้เคลียร์หนี้ปลดสินกันเลยทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างในเรื่องของการเงินการทองหรือการใช้จ่ายก็คือ ประเด็นที่หนึ่งนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของคนอื่นนั้นจะนำปัญหาเข้ามาให้คุณช่วยรับผิดชอบหรือว่าช่วยแบกนะครับแล้วก็ข้อสอง พอภาระเก่ามันเบาไปมันก็จะ หาโอกาสกลับมาสร้างภาระใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก นี่แหละก็คือพระราหูมะเร็งใจเนี่ยกิเลสมันจะเข้ามาบังตานะเข้ามายั่วยุยั่วเย้าคือ ได้เงินดีก็จริงแต่ว่า ใช้เงินก็มือเติบค่อนข้างจะเช่นกันเนี่ยชาวกันปีนี้ ก็เอาจริงๆนะครับภาระนั้นสร้างได้แต่ก็ขอให้เป็นอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองหรือว่าต่ออนาคตก็แล้วกันนะก็จะเป็นการดีเช่นผ่อนที่หรือว่าซื้อบ้านอะไรประมาณนี้ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการผ่อนแต่ว่าอนาคตกลับจะได้ใช้ประโยชน์ไปแบบไม่จบไม่สิ้นกันเลยนะจะเป็นแบบนี้จะดีโดยเฉพาะเลยสักครึ่งปีหลังไปแล้วเนาะดาวพันธุเข้าสู่พระก็จะมีโชคในเรื่องของที่ดินในเรื่องของบ้านที่พักที่อาศัยก็ตามแต่หากใครทำธุรกิจหรือว่าซื้อที่อยากจะขายบ้านในช่วงจังหวะนั้นรอสักครึ่งปีหลังนะครับโอกาสจะมาโชคก็จะมีเข้ามาในช่วงนั้น ในส่วนของสุขภาพนะครับ มันมีบาปพระเคราะห์ที่เป็นเงาเข้ามาเรงในดวงชะตานะครับก็อาจจะเป็นโรคใจหรือว่าป่วยแบบออดๆแอดๆมีปัญหาแต่ก็ไม่ได้มากนักในขณะเดียวกันก็ รักษาไม่หายขาดสักทีหนึ่งโดยเฉพาะปัญหา เริ่มไปตั้งแต่ช่องปากนี่แหละลงไปนะหลอดลมหลอดอาหารระบบหายใจแสบร้อนทรวงอกกรดไหลย้อนพวกนี้ช่องท้องลำไส้กระเพาะอาหารระบบย่อยอาหารในร่างกายนี่แหละครับเหล่านี้แหละอาจจะต้องดูแลและใส่ใจให้ดีๆกันนิดหนึ่งอีกอย่างนะครับ ประมาณสัก พฤษภามิถุนามันเป็นช่วงพลิกผันของชีวิตนะครับก็จะมีดาวหลายดวงเลยเคลื่อนผ่านเรือนมรณะดังนั้น ช่วงนั้นควบคุมอารมณ์ตั้งสติให้ดีนะครับเพราะอาจจะเกิดเหตุจุกจิกเหตุไม่คาดฝันอุบัติเหตุปัญหาด้านสุขภาพเข้ามาได้ง่ายๆนะให้ระมัดระวังส่วนความรักนั้น แม่หลายคนก็ถอนหายใจแล้วถอนหายใจอีกนะรุ้นจะดีไหมอาจารย์ก็รอลุ้นนะอยากฟังมาฟังดูเนาะ คือประเด็นความรักของชาวกันเนี่ย ก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับมันมีบาปพระเคราะห์คือเป็นเงาเข้ามาเร็งในดวงชะตาก็คือพระราหูนั่นแหละเข้ามาเร็งในดวงชะตาตั้งแต่ตุลาคมหกสิบหกที่ผ่านมา เอาละสิก็เข้าเกณฑ์พินทุบาทนะดวงร้าว คือจริงๆชาวกันเนี่ยความรักมันค่อนข้างที่จะมีประเด็นหรือว่ากดดันมาตั้งแต่ปีหกสิบหกแล้วล่ะครับหลายคู่ก็แยกทางกันไปก่อนหรือว่ามาไม่ถึงปีหกสิบเจ็ดแต่หลายคู่ก็ประคับประคองกันมาได้นะคือคู่ไหนครอบครัวไหนที่ร่วมสร้างกันมานานมีบุตรมีหลานมีรากฐานที่ค่อนข้างจะมั่นคงผมไม่ค่อยห่วงหรอกครับเพราะว่า คนกันเนี่ยเป็นคนธาตุดินนะมีความอดทนสูงแล้วก็มีเหตุมีผลมากอยู่พอสมควรในเรื่องสำคัญสำคัญนะส่วนคู่ครองเองถึงแม้ว่าบางจังหวะอาจจะเอาใจยากหน่อยอาจจะดูใจยากหน่อยแต่ก็มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ก็แรกๆก็มักจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรอกครับมักจะห่างกันเพราะว่าในเรื่องของงานเรื่องของหน้าที่ แต่ที่ผมยังเป็นห่วงอยู่ก็คือคู่ที่มีรากฐานร่วมกันมายังไม่นานนะครับก็ให้ประคับประคองใจกันให้ดีนะโดยเฉพาะคู่ไหนที่มันมีประเด็นกันมาตั้งแต่ปีหกสิบหกเนี่ยจะรอดแรไม่รอดแรเนี่ยปีนี้ให้ระมัดระวังให้มากดาวปัตตนิเข้าไปอยู่ในเรือนสุภาเนี่ยได้ทั้งแต่งได้ทั้งเลิกรานะจะบอกให้โดยเฉพาะชาวกัน ก็อย่าไปใช้อารมณ์ใส่กันมากนะอย่าไปท้าเลิกท้าหย่าก็แล้วกันอย่าไปทำใส่กันด้วยเช่นฝั่งนั้นมีได้ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันแบบนี้มีแต่จะเข้าป่าไปไกลเรื่อยๆนะครับพยายามเว้นพื้นที่นะให้ช่องว่างซึ่งกันและกันต่างคนต่างอยู่จะเป็นการดีที่สุดหรือว่าทำงานอยู่กันคนละที่ไปเลยก็จะส่งเสริมกันในเรื่องของการงานส่วนใครที่มีโลกหลายใบนะมีคนแอบคบแอบแซบเนี่ยปีนี้ระมัดระวังปัญหาจะเกิดกันนะจ๊ะต้องป้องกันดีๆก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับกับเรื่องที่ไม่คาดฝัน ในส่วนของคนโสดนะครับดวงที่จะเจอคนถูกอกถูกใจเนี่ยมีเข้ามาแน่นอนแหละแต่ก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่อาจจะคบกันแบบจริงๆจังๆกันไปได้นะคนโสดเนี่ยไม่มีปัญหานะเสน่ห์แรงอยู่แล้วพยายามเอาเสน่ห์เนี่ยไปใช้กับเรื่องของการของงานจะเป็นการดีที่สุดเพราะว่าการงานกำลังเด่นเนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่กลางๆปีหกสิบเอ็ดเนี่ยเป็นต้นไปนะยาวไปเลยอีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปีนะครับจนถึงปีหกสิบเก้า เจ็ดสิบนู่นแหละนะครับโดยประมาณการงานโชคลาภเนี่ยจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นนะเริ่มต้นไปตั้งแต่กลางปีหกสิบเจ็ดนี่แหละเป็นต้นไปเข้าปีหกสิบแปดงานจะเด่นมากจะมีความมั่นคงในชีวิตเข้าปีหกสิบเก้าลาภผลมากมายนะเกิดการขยับขยายลูกหลานเองก็มากมีความสุขล้นพ้นนะครับช่วงนั้นนะคือถ้าไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนเนี่ยมีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละส่วนความรักเนี่ย คนกันเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะจะติดหล่มไปอีกอย่างน้อยประมาณสามปีนะต่อจากนี้เป็นต้นไปดังนั้นให้เกาะกับเรื่องรวยเรื่องของงานเรื่องของอนาคตเอาไว้เมื่อชีวิตมันดีขึ้นอะไรอะไรมันก็จะเริ่มดีขึ้นมาเริ่มมั่นคงขึ้นมาเองนั่นแหละนะคนโสดวัยรุ่นอย่ารักสนุกมากจนเกิด อุบัติเหตุอาจจะต้องได้รับผิดชอบในสภาวะที่ตัวเองนั้นยังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันให้ดีๆเช่นกันอีกอย่างนะครับ ความรักของคนมีคู่เนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาไปตั้งแต่ต้นต้นต้นปีเลยนะกุมภามีนาไปเลยเข้าเมษาพฤษภาเนี่ยสงครามใหญ่เหตุของการแย่งชิงอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนมีโรคหลายใบในช่วงนี้ก็อย่าได้ประมาทนะครับฝากเอาไว้เตือนกันเอาไว้เนาะ ก็ฝากกันไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ การงานลาภผลยศตำแหน่งขอให้สมหวังขอให้สำเร็จคิดดีทำดีนะอย่าหลงผิดชีวิตจะได้เจริญเจริญขอให้คุณพระคุณเจ้านะคุณความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษากันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ